อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ หายไปนานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวันนี้พามาอัปเดตสวนป่านานาชาตินะครับ ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ เนื้อที่ประมาณ สิบสาม ไร่ โดยที่ผมเนี่ยได้ลงต้นข้างหน้านี้ครับโบโคเต้ ซิลิโคเต้ พยุงดำแอฟริกานะครับ พยุงเวียดนาม Purple Heart ประดู่ ประดู่แอฟริกานะครับ ก็ไว้ค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็ปล่อยให้เทวดาเลี้ยงดูนะครับ แล้วก็ในระหว่างร่องเนี่ยก็จะมีมันสำปะหลังคอยแซมไว้ด้วย นะครับ อันนี้ที่เห็นข้างหน้านี่คือเป็นโบโคเต้นะครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะฮะ ยังไม่ได้ แต่ว่า ถือว่าผ่านมาได้อีกปีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ต้นก็อยู่ตัวละ อันนี้ก็เป็นโบโคเต้ แต่ที่โต ไม่ทันเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นตัวเนี้ยครับ พยุงเวียดนามถือว่าโตค่อนข้างช้า ถ้าเทียบกับซิลิโคเต้นะ เนี่ย อันนี้ซิลิโคเต้ สูงประมาณสามเมตรกว่าละ อ่ะ อันนี้ก็เป็นซิลิโคเต้ อายุประมาณ สองปีครึ่งนะครับ แบบให้เทวดาเลี้ยงดู ก็ถือว่าไปได้ดีระดับหนึ่งเลยนะฮะ ใหญ่เข้าใหญ่กว่าขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรละ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันเรื่อยๆนะครับ นี่พยุงเวียดนาม ปลูกแบบไปปล่อยเนี่ย สู้ซิลิโคเต้ไม่ได้นะครับ ซิลิโคเต้กินขาด นี่ก็เป็นซิลิโคเต้เหมือนกันที่รอดมาจากหน้าแล้งปีที่แล้ว นะ รอดมาได้เพราะว่าเนี่ยครับ ต้องสละ ยอดข้างบนแล้วพอแตกออกมาก็กลายเป็นแตกข้างแบบนี้ ด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพยุงดำแอฟริกา นี่นะฮะ เอ็นมาทางนี้ละ ก็ลำต้นนี่ได้ประมาณขวด เจ็ดร้อยมิลลิลิตรนะครับ ประมาณขวดน้ำขนาดเล็ก แต่ก็ถือว่าไปได้สวยครับกับการที่ไม่ได้รดน้ำมาหนึ่งปี โตช้าแต่ว่าก็โตไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น อ่า รู้สึกว่าจะเป็นดูซี่นะครับ มาค่า มาค่าจากแอฟริกานะครับ ก็ถือว่า ใบเขียวก็จี ไปต่อได้ เดี๋ยวพาไปดู ฝั่งด้านนี้นะฮะ ก็จะเป็นพวกพยุงดำแอฟริกาที่ที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งและอันดับสองเนี่ยกับซิลิโคเต้ที่ปลูกในสภาพดินที่เป็นดินทรายแบบนี้ ดินทรายแบบนี้ แต่ว่าเติบโตได้ค่อนข้างดีนะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น พยุงดำแอฟริกานะฮะ ลำต้นค่อนข้างใหญ่เลย สูงขึ้นไปลิบหัวแล้วนะด้านบน แมลงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าถือว่า สบายๆนะครับสำหรับพยุงดำแอฟริกา เนี่ยนะฮะ นี่เป็นดงของพยุงดำแอฟริกาเลย ส่วนจันแดงนะครับจะอยู่ด้านหลังนู่นด้านหลังข้างในอ่ะเจอจันแดงแล้วเดี๋ยวพาไปดูกัน นี่นะฮะแต่อยากจะบอกเพื่อนๆว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ มันจะมีพวก ต่อดิน ที่อยู่ตามทางพวกนี้ด้วยก็ต้องระวังนิดนึง เมื่อกี้เจอตัวละ อ่ะเดี๋ยวไปดูถุงจันแดงอินเดียกันสักหน่อย ต้องระวังด้วยนะครับต่อพวกนี้ต่อ ต่อยเจ็บมากครับ อ่า นี่จันแดงอินเดียครับ อันนี้ประมาณหนึ่งปีผมเพิ่งมาปลูกเมื่อปีที่แล้ว ก็สูงขึ้นมาได้ประมาณ สองเมตรกว่า ก็ พอมารอบนี้ค่อนข้างจะชื่นใจนะ อ่านี่โคโคโบโล ก็ต้นไม้ที่ปลูกไว้อะมัน รอดมาได้เกือบหมดนะฮะมีแต่พวกพยุงบราซิลที่ผมเอามาลงในช่วงแรกเนี่ย รีบลงไปหน่อย ตายไปหลายสิบเลยเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังอีกแปลงหนึ่งนะครับอยู่ตรงนู้นเป็นแปลงติดกันนี่แหละแต่ว่าอ่าจะมีซิลิโคเต้แล้วก็ มีพวกบูบิงก้าอยู่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันแป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเคตัดมาอีกฝั่งหนึ่งของสวนนะครับ อันนี้เดี๋ยวพามาดูหัวใจสีม่วงก่อน อ่าเรามีพี่เลี้ยงเป็นกล้วยนะครับก็ถือว่าโตได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ Purple Heart นี่ครับ รอบๆก็จะเป็นป่ากล้วยนะครับ ช่วงแรกๆ Purple Heart เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบร่มนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูบูบิงก้า ที่ ป่าแคมารูนเป็นไงไม่รู้นะครับแต่ดินทรายที่สระแก้วเนี่ยแตกยอดนะ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับบูบิงก้า โตช้านะครับแต่ว่าโตไปค่อนข้างเร็วนะครับเพราะว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ ค่อนข้างจะทรหดนิดนึงนะครับ ที่โหดร้ายพอสมควรเพราะว่าเป็นดินทรายแล้วก็ น้ำนี่จะคือแบบ ถ้าเกิดน้ำฝนตกมาก็คือ ดินก็นี่ยวบไปเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ฝนทิ้งช่วงไปสักห้าวันสิบวันเนี่ยดินก็จะแห้งเลยนะฮะเป็นทรายไปเลย แต่บูบิงก้าเนี่ย ไปได้ถือว่าโอเคเลย นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อ อ่าโอเคฝั่งนี้นะครับกวาบอ่าทางกราบซ้ายของสวนนี่ผมก็จะเน้นเป็นพวกซิลิโคเต้นะครับเพราะว่าฝั่งนี้เนี่ยจะอยู่บนเนินแล้วก็จะค่อนข้างแห้งแล้งกว่าที่อื่นนะครับแต่ว่าซิลิโคเต้เนี่ยอายุประมาณหนึ่งปีเนี่ยไปได้สวยละ นะ นะครับอันนี้มาแซมใหม่นะครับ นั่นก็คือขึ้นไปได้อยู่นะฮะยังไม่ตายยังไม่มีการทิ้งยอดนะครับ แต่ว่ารุ่นพี่ที่ปลูกมาก่อนประมาณห้าเดือนเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ครับประมาณปีครึ่ง สูงประมาณสามเมตรกว่าละ นะ แล้วก็อันนี้เป็นโคโคโบโลนะครับ โคโคโบโล ก็แตกกิ่งก้านสาขาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับปล่อยให้แตกกิ่งไปก่อนไม่เป็นไร อันนี้เราก็อยู่ในป่ามันสำปะหลังด้วยนะฮะ อืมอันนี้ ซิลิโคเต้นะครับหนึ่งปี แต่ต้นนี้ไม่โต นะ น่าจะไม่ได้แดดเท่าที่ควรเพราะว่าอยู่ท่ามกลางของ ต้นไม้ใหญ่นะครับ แต่ไม่ตายนะไม่เป็นไรนะสุดยอดแล้วครับสำหรับซิลิโคเต้ แล้วก็ต้นนี้นะครับกำลังติดดอกละ มัน ปีครึ่งนะฮะนะครับเริ่มมีการ ติดดอกแล้ว อันนี้ก็โดนเถาวัลย์พันเรียบร้อยแล้ว ถือว่าโอเคครับโดยภาพรวมที่ ผมมองเข้ามาหลังจากปีที่แล้วนะครับ ถือว่าการปลูกแบบปล่อยไปเลยนะครับให้เทวดาเลี้ยงดูเนี่ยก็ถือว่าโตได้ในระดับหนึ่งแต่ว่า ถ้าเรามีโอกาส ที่จะปลูกแล้วเราหมั่นใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำเป็นประจำเนี่ยแน่นอนครับโตกว่านี้อีกเป็นเท่าตัวแน่นอน เดี๋ยวไงเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ ในคลิปต่อๆไป สวัสดีแล้วก็ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับชาว Facebook ชาว YouTube แล้วก็ชาว TikTok นะครับ สวัสดีครับ